เฮ้สบายดีพี่น้องวันนี้มาหาจูดต่อ ตอนนอนเว้นเนาะ ตอนนี้กำลังย่างไปที่ ย่างไปบอนต่อ โอ้ยไหวนี่มามองผนักเขานี่มันประสันโห้ยเนาะ อืม ฟังพุ่นบอกแม่นแล้วเนาะ โอเค บอกว่ามันบ่ได้แห้งบ่น้ำอยู่นี่ อันเวลามันบ่ได้แห้งบ่เนาะ
อันนี้น้ำไม้
เว้าฝนตกแห้งวันนี้บ่
ตกเช้าเรามาที่
ทำการซูบมากแล้วนะเดี๋ยวจังไปจูดต่อเฮ้ยโอแมนไปหาหักโคตรก่อน หาหักโคตรไปนะที่จะ ไปจูดต่อเนาะเดี๋ยวเขาไปหักโคตรกันเลย กำลังทำการที่จูดต่อต้องไปจูดตรงนั้น อันนี้บอกไปมองครึ่งมันเลย พร้อมกันเลยบอก
เอาติงเอาติงเข้าก่อน
เออ เอามากระไฟมาให้ติ๊กหน่อยไหม ให้มันลุกๆก็ได้ให้มันติดไหม้ก่อน เออโอ้โหน้ำมันไปนั่น โอ้ยติด กำลังสิจูดพี่น้องกำลังสิจูด พอนอนเว้นแป๊บนึง คนคนไปไว้ในป้ามันเอา ค่อยกันในป้า ก็มันบ่อแล้วกันเลย
โอ้ย
โอเค ไม่ต้องยาก พี่น้องทำการจูดเสร็จแล้วห่างต่ออยู่ถึงพุ่นเนาะ ยังไม่ได้ลงมาอยู่เอายังไม่ได้ไฟมันแห้ง ปาดไฟไม่ปลาแล้วมันเนาะ จุดในป่าดงดิบ พี่น้องลงมาเลยนะตอนนอนเว้นนี่ นางมันเต็มเลยนะ นางมันเต็มในท่านเลยประมาณ ครึ่งกิโลพอละ อันนี้ละหางต่อก็ได้แล้ว สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้เนาะสบายดี